สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเดซี่นะคะ วันนี้นำเสนอชินบัญชรหน้าชมพู หน้าชมพูออกม่วงๆนะคะ ต้นนี้ขายอยู่ที่160 บาทค่ะ160 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นที่1นะคะ4ใบจะเป็นต้นที่2นะคะ ชินบัญชร160 บาทค่ะ ต้นที่3นะคะ ชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรนะคะ160 บาทค่ะ ต่อไปจะนำเสนอพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวต้นนี้สวยมากนะคะ ออกสีม่วงๆสีเปลือกมังคุดนะคะ สวยมากๆนะคะ ฝั่งนี้จะออกมีสีเหลืองมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์นะคะ ค่ะ แล้วก็ด่างทุกใบนะคะ ต้นนี้โตนะคะ โตนะคะ ต้นนี้นะคะ ออกสีเปลือกมังคุดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากๆเลยนะคะพรเจ้าสัว พรเจ้าสัว 560 บาท 560 บาท รวมส่งให้นะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นเทพอักษรานะคะ เทพอักษรานะคะ เทพอักษราค่ะ เทพอักษรานะคะ ขายอยู่ที่180 บาทค่ะ180 บาทนะคะ180 บาท เทพอักษรานะคะ แม่สวยมากนะคะ เดี๋ยวถ่ายแม่ให้ดูนะคะ โอ้ มันมืดค่ะ มองไม่เห็นนะคะ นี่ต้นแม่นะคะ ต้นแม่ของเทพอักษรานะคะ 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 ท่านใดสนใจ inbox มาได้นะคะ วันนี้แบ่งปันไม้เล็กน้อยนะคะ มีชินบัญชรพรเจ้าสัว แล้วก็เทพอักษรานะคะ วันนี้มืดแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ